สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pim pimmada นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เราก็จะมาแจกสูตรผิวขาวอีกแล้วนะคะ ทุกคนสูตรนี้ก็บอกเลยว่าเป็นสูตรที่เห็นผลภายใน สาม วันนะคะ ก็มาจากใน YouTube นะคะ ทุกคนซึ่งเป็นสูตรล้านวิวนะคะ สูตรนี้นะคะก็จะช่วยทำให้ผิวเราขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาไปทำกิจกรรมนอกบ้าน ตากแดดแรงๆนะคะ ผิวไหม้ ผิวคล้ำเสียจากแดดนะคะ ผิวไม่สม่ำเสมอกันนะคะ สามารถใช้สูตรนี้นะคะ ในการขัดผิวในการสครับผิวนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวของเพื่อนนะคะ กลับมาขาวแล้วก็สีผิวของเพื่อนเนี่ยก็จะขาวสม่ำเสมอกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสูตรนี้นะคะ เราจะใช้อะไรบ้างนะคะ ในการทำส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการใช้ทำยังไงนะคะ ก่อนไปดูนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้กด subscribe ให้พิมพ์นะคะ ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลื่อนไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพราะว่าเวลาที่พิมพ์อัพคลิปใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันจะได้มีการแจ้งเตือนเพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ เฮ้ยเหนื่อย โอ้ยช่วงนี้คือแบบว่า พูดไปพูดมาก็เหนื่อย หายใจไม่ทันนะคะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการทำสูตรผิวขาวของเราในวันนี้เลยนะคะ ทุกคน ที่เราจะต้องใช้ในสูตรนี้นะคะ ก็จะมีนมจืดหรือนมสดนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามมาด้วย baby oil ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยสบู่เบนเน็ตนะคะ ขูดเป็นฝอยแบบนี้นะคะ ทุกคน หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยเปลือกมะนาว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ สำหรับเปลือกมะนาวนะคะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ มะนาว หนึ่งลูกจ้า บีบไปเลย จากนั้นนะคะ เราก็จะมาคนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะทุกคน
เมื่อเราเตรียมส่วนผสมครบทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวไปทำความสะอาดผิวแล้วก็ทำการสครับผิวได้เลยค่ะทุกคน เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาคอดำหรือว่ารักแร้ดำขาหนีบดำนะคะ สามารถใช้สูตรนี้สครับผิวได้เลยนะคะ หรือว่ามีปัญหาข้อศอกดำเข่าดำนะคะ ก็สามารถใช้สูตรนี้ในการขัดผิวได้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวบริเวณนั้นดูขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะ อันนี้พิมพ์จะขัดแค่มือนะคะ กับแขนให้ดูค่ะ เพื่อนๆสามารถสครับผิวขัดขัดผิวแบบนี้ไปนะคะ ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพอกทิ้งไว้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ไปล้างทำความสะอาด ได้เลยนะคะ
สำหรับเพื่อนนะคะอยากจะมีผิวขาวที่ไวยิ่งขึ้นนะคะ ก็ลองเอาสูตรนี้กลับไปทำกันดูนะคะ ก็ทำกันอย่างสม่ำเสมอนะคะทำอย่าอย่าทำครั้งเดียวแล้วเลิกนะคะ ทุกคนมันจะไม่เห็นผลนะคะ ก็ทำติดต่อกันนะคะ ลองทำอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งดูนะคะ เพื่อจะได้เห็นผลเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมทาครีมบำรุง หรือครีมที่ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาออกแดดก็ควรจะทาครีมกันแดดไปด้วยทุกครั้งนะคะ เพื่อจะได้ปกป้องผิวของเราเนี่ยจากแสงแดดนะคะ ผิวของเราเนี่ยจะได้ไม่ดำไม่คล้ำเสียนะคะ แล้วก็สูตรนี้นะคะ ใครที่ไม่แน่ใจว่าเออตัวเองจะใช้ได้ไหม เพราะว่ามันก็มีส่วนผสมของมะนาวนะคะ ก็ลองเทสดูก่อนนะคะว่า เออเราใช้ได้หรือเปล่าก็ลองเทสบริเวณเนี่ยใต้ท้องแขนก่อนก็ได้นะคะ ลองแบบเออเรามาแบบไปป้ายสักครับประมาณทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาที ถ้าเกิดว่ามันไม่มีผื่นขึ้นหรือว่าไม่มีอาการแสบร้อนนะคะ ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ ก็ ในสูตรนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเออ เอ่อมันเปลือกมะนาวนะคะ พิมพ์อาจจะแบบว่าเออใช้มีดซอยอ่ะมันแบบมันดูแบบหนาๆเล็กมันดูหนาๆไปนิดนึงนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ไอ้ที่ขูดมะละกอนะคะ ในการขูดให้มันเป็นฝอยเล็กๆได้อีกนะคะ ทุกคนหรือว่าถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พิมพ์ด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ